F-16 Fighting Falcon คือนักล่าเจ้าเวหา ซึ่งเกิดจากความมหัศจรรย์ทางวิศวกรรม ที่สร้างความโดดเด่นและความสามารถในการรบ ได้ทั้งแนวรุกและแนวรับแบบครบเครื่อง จนกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลกมายาวนานกว่าครึ่งศตวรรษ ตั้งแต่อดีตที่ต้องต่อสู้กันในระยะประชิดแบบตัวต่อตัว ได้จนถึงปัจจุบันที่ยังสามารถอัปเกรดเป็น F-16 Block เจ็ดสิบ ให้รบในสงครามอิเล็กทรอนิกส์ล้ำยุค เหมือนเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่อย่าง F สามสิบห้า Lightning ทู ได้ยังไง F สิบหก เมื่อเปรียบเทียบกับ F สามสิบห้า F สิบหก มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า Fighting Falcon แต่เหล่านักบินให้ฉายาซึ่งเรียกกันจนติดปากว่า F สิบหก Viper หรือเจ้างูพิษ เป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ สี่ ซึ่งประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลกมายาวนานเกือบ ห้าสิบ ปี แม้ทุกวันนี้จะมีเครื่องบินรุ่นใหม่สุดล้ำอย่าง F สามสิบห้า Lightning ทู ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า ที่ประสบความสำเร็จสูงสุด แต่หลายประเทศก็ยังใช้เครื่องบินทั้งสองรุ่นประจำการคู่กันเป็นหลัก ดังนั้นพี่ขอเริ่มต้นด้วยการเปรียบเทียบให้เห็นว่า F สิบหก Block เจ็ดสิบ ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุด ยังเก่าแค่ไหนเมื่อเทียบกับ F สามสิบห้า ที่พี่เคยเล่าให้ฟังในคลิปด้านบนดังนี้ F สิบหก มีแผนปีกกว้าง เก้าจุดสี่ห้า เมตร F สามสิบห้า กว้าง สิบสามจุดหนึ่ง เมตร F สิบหก มีแผนปีกแคบกว่า ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ F สิบหก ยาว สิบห้าจุดศูนย์สาม เมตร F สามสิบห้า ยาว สิบห้าจุดเจ็ด เมตร F สิบหก สั้นกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ F สิบหก หนัก เก้าพันสองร้อยเจ็ด กิโลกรัม F สามสิบห้า หนัก หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กิโลกรัม F สิบหก เบากว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ F สิบหก บรรทุกได้หนัก สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง กิโลกรัม F สามสิบห้า บรรทุกได้หนัก สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย กิโลกรัม F สิบหก บรรทุกได้เบากว่า สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ F สิบหก มีแรงขับ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบแปด กิโลกรัม F สามสิบห้า มีแรงขับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก กิโลกรัม F สิบหก มีแรงขับน้อยกว่า สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ F สิบหก มีความเร็ว สอง มัค หรือ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง F สามสิบห้า บินได้เร็ว หนึ่งจุดหก มัค หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง F สิบหก บินได้เร็วกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ F สิบหก มีพิสัยการรบในระยะ ห้าร้อยสี่สิบหก กิโลเมตร F สามสิบห้า มีพิสัยการรบในระยะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร F สิบหก มีพิสัยการรบน้อยกว่า F สามสิบห้า ครึ่งหนึ่ง F สิบหก มองเห็นในเรดาร์มีขนาด หนึ่งถึงสาม ตารางเมตร F สามสิบห้า ถูกมองเห็นในเรดาร์ขนาด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ตารางเมตร F สิบหก ถูกมองเห็นในเรดาร์ด้วยขนาดที่ใหญ่กว่าถึง สองร้อย เท่า F สิบหก มีการผลิตแล้วมากกว่า สี่พันหกร้อย ลำ F สามสิบห้า มีการผลิตแล้วมากกว่า หนึ่งพัน ลำ F สิบหก เข้าประจำการใน ยี่สิบห้า ประเทศ เอฟ สามสิบห้า เข้าประจำการใน สิบห้า ประเทศ ทำให้เราเห็นได้ว่าถึง เอฟ สิบหก จะเก่าแต่ก็ยังเก๋า เพราะมีขนาดเล็กกว่าและเบากว่า ทำให้สามารถบินได้เร็วกว่า และบินได้คล่องตัวกว่ามาก ในขณะที่ เอฟ สามสิบห้า ถูกตรวจจับได้ยากกว่า บินได้ไกลกว่า และบรรทุกอาวุธได้มากกว่า เรียกได้ว่าเจ๋งกันไปคนละแบบ จนอเมริกายังมีแผนจะใช้ เอฟ สิบหก ต่อไปอีกนานกว่า ยี่สิบ ปี จนถึงปี สองพันสี่สิบแปด เลยครับ เอฟ สิบหก สร้างขึ้นมาทำไม ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ในยุคสงครามเย็น ซึ่งมหาอำนาจแต่ละประเทศต่างแย่งชิงกันสร้างความได้เปรียบทางอากาศกันอย่างมาก จนทำให้อเมริกามาถึงทางแยกของการตัดสินใจครั้งสำคัญ เมื่อพบว่าโครงการ เอฟ สิบห้า Eagle ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นใหญ่อันทรงพลัง เพื่อจะโชว์แสนยานุภาพทางอากาศนั้น มีต้นทุนสูงมาก และพบว่าเครื่องบินขับไล่รุ่นหลักในขณะนั้น อย่าง เอฟ สี่ Phantom ทู ตกเป็นรอง มิก ยี่สิบเอ็ด ของสหภาพโซเวียต เมื่อต้องเจอกันในระยะประชิดแบบตัวต่อตัวเยอะ ทำให้อเมริกาต้องการเครื่องบินรุ่นเล็กที่จิ๋วแต่แจ๋ว และต้นทุนถูกลง เพื่อโค่นมิก ยี่สิบเอ็ด ลงให้ได้ ทำให้ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง เกิดโครงการเครื่องบินขับไล่ขนาดเล็ก Lightweight Fighter หรือ แอล ดับเบิลยู เอฟ ซึ่งในการคัดเลือกรอบสุดท้าย ได้มี สอง รุ่นสุดเจ๋งที่ผ่านเข้ามาแข่งขันกันอย่างดุเดือดคือ หนึ่ง วาย เอฟ สิบหก ของบริษัท General Dynamics เป็นแบบเครื่องยนต์เดี่ยว สอง วาย เอฟ สิบเจ็ด ของบริษัท Northrop เป็นแบบ สอง เครื่องยนต์ ในที่สุดปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า กองทัพอากาศสหรัฐได้ตัดสินใจเลือก วาย เอฟ สิบหก ของ General Dynamics เพราะสามารถบินได้อย่างคล่องแคล่วมากกว่า แล้วมีการปรับปรุงจนกลายเป็น เอฟ สิบหก Fighting Falcon จนกระทั่งปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ได้ขายโครงการ เอฟ สิบหก ให้ Lockheed Martin ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิต เอฟ สามสิบห้า ไปพัฒนาต่อ ส่วนกองทัพเรือสหรัฐเลือก วาย เอฟ สิบเจ็ด ของ Northrop แล้วพัฒนาต่อกลายเป็น เอฟ สิบแปด Hornet เหมือนรักพี่แล้วเสียดายน้อง จนกลายเป็นรุ่นดังทั้งคู่เลยครับ เอฟ สิบหก เจ๋งแค่ไหน โครงการ เอฟ สิบหก เกิดจากความร่วมมือของสองสุดยอดอัจฉริยะจากสองสายพันธุ์มาเจอกัน ทางด้านนักบิน อย่างจอห์นบอย และด้านวิศวกรรม อย่างโทมัสคริสตี้ และเกิดความมหัศจรรย์ของวิศวกรรมทางอากาศที่ร้ายกาจสุดๆ จนเป็นตำนานที่ยังไม่ตาย แล้วยังกลายเป็นต้นแบบของเครื่องบินขับไล่มากมายมาจนถึงทุกวันนี้ หนึ่ง ความคล่องตัวในการบิน ปกติแล้ว เครื่องบินทั่วไปจะออกแบบให้มีความเสถียรหรือ static stability เหมือนการเคลื่อนที่ของลูกตุ้มนาฬิกา ซึ่งเมื่อเริ่มแกว่งไปแล้ว มันจะกลับมาหยุดที่ตำแหน่งเดิม เพื่อให้นักบินสามารถบังคับเครื่องบินได้ง่ายขึ้น แต่ F สิบหก เป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นแรกของโลกที่ได้ปฏิวัติการออกแบบให้มีอากาศพลศาสตร์ที่ไม่เสถียรเล็กน้อย เรียกว่า Relaxed Static Stability หรือ อาร์ เอส เอส ซึ่งช่วยทำให้สามารถเปลี่ยนทิศทางของการบินได้อย่างรวดเร็ว F สิบหก ยังมีส่วนปีกเป็นแนวโค้งมน เรียบเป็นชิ้นเดียวเชื่อมกับลำตัวเครื่องบิน จนกลายเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ที่โดดเด่น ซึ่งช่วยเพิ่มแรงยกในส่วนหัวเหมือนขนาด หรือปีกเล็กๆในส่วนหัวของเครื่องบินรุ่นอื่น แล้วยังเพิ่มพื้นที่เพื่อใช้เก็บน้ำมันและปืนกลด้วย สอง ความสามารถในการบิน ปกติแล้วเครื่องบินขับไล่จะใช้ระบบกลไกแบบ mechanic ในการบังคับเครื่องบิน แต่ F สิบหก ได้ปฏิวัติการบังคับเครื่องบิน ให้กลายเป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นแรกที่ใช้ระบบ Fly by Wire หรือใช้คอมพิวเตอร์ช่วยควบคุมส่วนต่างๆของเครื่องบิน เพื่อชดเชยการออกแบบเครื่องบินที่มี Aerodynamic ซึ่งไม่เสถียรหรือ อาร์ เอส เอส ทำให้นักบินสามารถควบคุมเครื่องบินได้ง่ายและแม่นยำขึ้น ช่วยให้สามารถบินจนถึงขีดจำกัด ด้วยท่าไม้ตายต่างๆได้อย่างปลอดภัย เช่น การเลี้ยวมุมแคบด้วยความเร็วสูง โดยที่ F สิบหก สามารถบินตีวงแบบ สามร้อยหกสิบ องศา โดยใช้เวลาแค่ ยี่สิบห้า วินาที เทียบกับ เอฟ สี่ Phantom ที่ใช้เวลาถึง สามสิบหก วินาที ต่างกัน สิบเอ็ด วินาที หรือ F สิบหก เข้าโค้งได้เร็วกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อใช้ในการต่อสู้แบบประชิดตัว หรือ Dogfight ซึ่งสร้างความได้เปรียบคู่ต่อสู้อย่างมาก สาม พละกำลัง F สิบหก ถูกออกแบบมาให้เป็นเครื่องบินที่มีขนาดเล็กและน้ำหนักเบา เพียง เก้าพันสองร้อยเจ็ด กิโลกรัม ในขณะที่ใช้เครื่องยนต์ซึ่งมีแรงขับดันสูงถึง หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบแปด กิโลกรัม ทำให้ F สิบหก มีอัตราแรงขับดันต่อน้ำหนัก หรือ Thrust to Weight Ratio มากกว่า หนึ่งต่อหนึ่ง ช่วยให้ F สิบหก มีความจี๊ดจ๊าดตอบสนองการเร่งได้อย่างฉับไว ชนิดออกเอียดแบบหลังติดเบาะได้เลย แล้วยังสามารถเพิ่มความเร็วได้ แม้จะบินในแนวดิ่ง เหมือนกับติดจรวด สี่ ห้องนักบิน F สิบหก เป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีการออกแบบห้องนักบินเพื่อนักบินอย่างแท้จริง โดยมีหลังคาใสแบบฟองอากาศ เรียกว่า Bubble Canopy เพื่อให้นักบินมองได้สะดวกรอบทิศแบบ สามร้อยหกสิบ องศา มีคันบังคับแบบจอยสติ๊กอยู่ด้านขวามือ เพื่อช่วยให้นักบินบังคับเครื่องบินได้สะดวกขึ้น โดยเฉพาะเมื่อต้องบินด้วยแรงจีเยอะๆ เบาะนักบินสามารถเอนไปด้านหลังได้มากกว่ารุ่นอื่น ถึง สามสิบ องศา เพื่อให้นั่งได้สบายขึ้น และช่วยให้นักบินรองรับแรงจีได้ดีขึ้น ห้า ความทนทาน F สิบหก เป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นแรกที่ออกแบบให้เครื่องบินมีโครงสร้างและส่วนประกอบต่างๆ ทนแรงกดดันได้สูงถึง เก้า จี และสามารถใช้บินนานเพิ่มขึ้นกว่าเดิม เป็น หนึ่งหมื่นสองพัน ชั่วโมง ทำให้ F สิบหก เป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีความเจ๋งแบบครบเครื่องที่หาตัวจับได้ยากมานาน แล้วยังมีคนต้องการอีกเยอะ F-16 Block เจ็ดสิบ ดีขึ้นยังไง F-16 Block เจ็ดสิบ เป็นรุ่นล่าสุดที่เกิดขึ้นจากการอัปเกรด รวมเอาเทคโนโลยีสุดล้ำในการรบแบบดิจิทัล ของเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่อย่าง เอฟ สามสิบห้า มาใส่ใน F-16 ช่วยเพิ่มเวลให้ F-16 มีศักยภาพในการรบขึ้นอีกขั้นหนึ่งนี้ หนึ่ง เรดาร์และเซ็นเซอร์ ใช้เรดาร์แบบ Active Electronically Scan Array หรือ เอ อี เอส เอ รุ่น เอ พี จี แปดสิบสาม ซึ่งเป็นเรดาร์ยุคที่ ห้า เหมือนของ เอฟ สามสิบห้า มี Sniper Advanced Targeting Pod ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายด้วยเลเซอร์ แล้วแสดงผลด้วยภาพที่มีความละเอียดสูง มีระบบ Infrared Search and Track System หรือ ไอ อาร์ เอส ที ที่ช่วยตรวจจับเป้าหมายด้วยความร้อน ช่วยปรับปรุงให้ F-16 มีความสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายให้ดียิ่งขึ้น เรียกได้ว่ามีตาทิพย์คล้ายของ เอฟ สามสิบห้า ในด้านฮาร์ดแวร์ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และซอฟต์แวร์ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ สอง Display ปรับจอแสดงผลในห้องนักบินทั้งหมด หก จอให้ใหญ่และทันสมัยยิ่งขึ้น และสามารถเชื่อมต่อกับระบบควบคุมผ่านหมวกนักบิน Advanced Helmet Mount Device หรือ เอช เอ็ม ดี เพื่อให้นักบินใช้ตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้น สาม Electronic Warfare Suite มีระบบรองรับการรบแบบอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Warfare Suite หรือ อี ดับเบิลยู ที่เชื่อมต่อข้อมูลต่างๆ ทั้งระบบตรวจจับ ระบบเตือนภัยขั้นสูง และระบบควบคุมผ่านหมวกนักบิน หรือ เอช เอ็ม ดี เพื่อเพิ่มความปลอดภัยของนักบิน และเพิ่มความแม่นยำในการโจมตี สี่ Ground Collision Avoidance System มีระบบป้องกันเครื่องบินตก เรียกว่า Automatic Ground Collision Avoidance System หรือ Auto จี ซี เอ เอส เพื่อเพิ่มความปลอดภัยของนักบิน ห้า Data Link ปรับปรุงระบบรับส่งสัญญาณและแลกเปลี่ยนข้อมูลต่างๆ เป็น Modern Tactical Data Link เพื่อให้ F-16 สามารถทั้งรับและแชร์ข้อมูลแบบ Real Time ทั้งทางอากาศและภาคพื้น เพื่อรองรับการรบแบบดิจิทัล ซึ่งร่วมรบเป็นทีมให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น F-16 มีพลังรบแค่ไหน F-16 เป็นเครื่องบินอเนกประสงค์ที่ออกแบบมาให้ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ หรือ Multi-Role Aircraft ทั้งในด้านอากาศสู่อากาศ และอากาศสู่พื้น ด้วยอาวุธที่มีศักยภาพด้านการรบมากมายดังนี้ อาวุธประจำตัวเป็นปืนกลรุ่น เอ็ม หกสิบเอ็ด เอ หนึ่ง Vulcan ขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร แบบ หก ลำกล้อง ติดอยู่ที่ด้านซ้ายของลำตัว ซึ่งสามารถยิงได้ถึง หกพัน นัดต่อนาที มีอาวุธแบบอากาศสู่อากาศเช่น เอ ไอ เอ็ม เก้า Sidewinder จรวดนำวิถีระยะใกล้ เอ ไอ เอ็ม เจ็ด Sparrow จรวดนำวิถีระยะกลาง เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ AMRAAM จรวดนำวิถีระยะไกลที่ยิงได้ไกลกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร มีอาวุธแบบอากาศสู่พื้น เช่น เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Marek จรวดนำวิถียิงได้ไกล สิบหก กิโลเมตร เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าสี่ Joint Standoff Weapon ยิงได้ไกล หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร เอ จี เอ็ม หนึ่งแปดห้า Joint Air to Surface Standoff Missile ยิงได้ไกล สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร จี บี ยู สามสิบเอ็ด JDAM ระเบิดนำวิถีที่ยิงได้ไกล ยี่สิบแปด กิโลเมตร จี บี ยู สามสิบเก้า Small Diameter Bomb ระเบิดนำวิถีที่ยิงได้ไกลกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร F สิบหก คือเครื่องบินขับไล่ที่จิ๋วแต่แจ๋ว เพราะเกิดจากความอัจฉริยะในการออกแบบ ซึ่งฉีกกฎมากมาย กลายเป็นเครื่องบินขับไล่สุดเจ๋ง ที่ผสมผสานทั้งพละกำลังมหาศาล ความพลิ้วไหวในการบิน และแสนยานุภาพด้านอาวุธได้อย่างลงตัว จนทำให้ F สิบหก กลายเป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่สี่ ซึ่งฮอตและฮิตที่สุดในโลกมันนานถึงครึ่งศตวรรษ แล้วยังสามารถต่อยอดให้ F สิบหก กลายเป็นเครื่องบินขับไล่ยุคอนาคตแบบไร้คนขับ ที่บินด้วยระบบ เอ ไอ ในโครงการ เอ็กซ์ หกสิบสอง เอ Vista หรือ Variable In-Flight Simulation Test Aircraft ได้อย่างน่าสนใจสุดๆ สำหรับประเทศไทยของเราตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดแปด จนถึงปี สองพันสาม ได้มีการจัดซื้อ F สิบหก มันแล้วทั้งหมด สี่ โครงการ รวมจำนวน ห้าสิบสี่ ลำ และกำลังสนใจซื้อ F สิบหก Block เจ็ดสิบ รุ่นใหม่ล่าสุดเพิ่มอีก สิบสอง ลำ เทียบกับ Gripen E ของสวีเดน ซึ่งพี่จะเล่าให้ฟังต่อไป คุณคิดยังไงกับเครื่องบินขับไล่ F สิบหก ในคลิปนี้ช่วยคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังบ้าง ถ้าชอบช่วยกดไลค์และแชร์เพื่อนคนด้วยกัน แล้วกด subscribe และสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนพบกันใหม่ พี่เจจาก DedTongDon สวัสดีครับ